สวัสดีครับ พวกเรากลุ่ม Cerberus วันนี้จะมานำเสนออิทธิพลและความสำคัญของเทพปกรณัมกรีกในการทดลองและค้นคว้าทางอวกาศครับ
สวัสดีครับ ผมชนการศรีทองอุ่น วันนี้ผมจะมานำเสนอดวงดาวในระบบสุริยะ โดยชาวกรีกตั้งชื่อดวงดาวตามเทพโอลิมปัส เพื่อแสดงถึงความยิ่งใหญ่ ดาวดวงแรกคือดวงอาทิตย์ มีตัวแทนเป็นเฮลิออส และอพอลโลเป็นตัวแทนของแสงอาทิตย์ แต่บางตำนานกล่าวไว้ว่าอพอลโลเป็นตัวแทนของดวงอาทิตย์เช่นกัน สัญลักษณ์ของดวงอาทิตย์มีลักษณะเป็นวงกลมมีจุดตรงกลางคล้ายกับโล่ของอพอลโล ต่อมาคือเมอร์คิวรีแทนคือเฮอร์เมส สัญลักษณ์คทางูไขว้หรือคาดูเซส ต่อมาคือเอิร์ธมีตัวแทนคือไกอา สัญลักษณ์มีลักษณะเป็นวงกลมตรงกลางเป็นบวก ต่อมาคือมูนตัวแทนคือเซลีน เป็นพี่น้องฝาแฝดของเฮลิออส และอาร์เทมิสเป็นตัวแทนของแสงจันทร์ เป็นพี่น้องฝาแฝดของอพอลโล วีนัส ตัวแทนคือโฟไดทีสัญลักษณ์เดียวกับสัญลักษณ์เพศหญิง และยังหมายถึงทองแดง ต่อมาคือมาร์สแทนคือแอริส สัญลักษณ์เดียวกับสัญลักษณ์เพศชาย และยังหมายถึงเหล็ก จูปิเตอร์มีตัวแทนคือซุส สัญลักษณ์เดียวกับอักษรกรีกโบราณเซตาต่อมาคือแซเทิร์นมีตัวแทนคือโครโนสสัญลักษณ์เรียกว่าคาปโรต่อมาคือยูเรนัส มีตัวแทนคืออูรานอส สัญลักษณ์เป็นสัญลักษณ์เพศชาย มีจุดตรงกลาง และยังหมายถึงแพลตินัม ต่อมาคือเนปทูน มีตัวแทนคือโพไซดอน สัญลักษณ์ตรีศูลหรือไทรเดนต์คือพลูโต มีตัวแทนคือเฮดิส สัญลักษณ์สองง่ามหรือไบเดนต์
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนาการพุ่มเพียรรหัส 22101105043 จะมานำเสนอในส่วนของจักรราศีโดยจักรราศีเป็นระบบทางดาราศาสตร์ที่แบ่งแยกช่วงเวลาของปีออกเป็น 12 ส่วน ซึ่งจะเรียงตามการวนรอบของดวงอาทิตย์ คนในสมัยโบราณได้จินตนาการถึงรูปร่างของดาวต่างๆ ซึ่งไม่มีหลักฐานได้ว่าใครเป็นคนคิดขึ้นมาก่อน แต่ตำนานที่มีชื่อเสียงมากที่สุดมาจากตำนานของกรีก จะยกตัวอย่าง 3 ราศีที่มีความน่าสนใจขึ้นมา ราศีแรก ราศีเมษ เป็นราศีแรกของปี โดยจะเข้าสู่ราศีเมษเมื่อกลางวันและกลางคืนเท่ากัน จึงทำให้ราศีนี้เป็นราศีแรกของปี มีตำนานมาจากแกะแอรีที่ว่ากันว่าแอรีเป็นจ่าฝูงแกะของเทพแอริส ซึ่งกลุ่มดาวนี้ตั้งอยู่ในตำแหน่งกลุ่มดาวที่ใกล้เคียงกับดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวของแอริส ราศีเจมินีหรือราศีเมถุน กลุ่มดาวนี้จะปรากฏตัวเมื่อสิ้นสุดฤดูหนาว จึงทำให้คนเรือสามารถนำเรือออกทะเลได้อย่างปลอดภัย มีตำนานมาจากฝาแฝดคาสเตอร์และพอลัก พอลักได้รับสิทธิ์ในการให้มีชีวิตที่ยืนยาว แต่ซุสที่เห็นความห่วงใยระหว่างสองแฝดจึงตัดสินใจนำทั้งคู่ไปเป็นดาวคู่กันบนฟ้า ราศีสกอร์เปียนหรือว่าราศีพิจิก โดยจะเป็นกลุ่มดาวที่สวยงามที่สุดในบรรดากลุ่มดาว 12 ราศี ตำนานมาจากนายพรานโอไลออนพยายามจะล่อลวงหญิงสาวพรหมจารีซึ่งเป็นบริวารของเทพีอาร์เทมิส จึงทำให้นางโกรธมาก และทำให้ส่งแมงป่องมาต่อยที่ส้นเท้าของเขาแล้วก็ฆ่าเขา เมื่อโอไลออนกลายไปเป็นหมู่ดาว อาร์เทมิสก็ยังส่งแมงป่องไปตามรังควานเขาเพื่อให้แน่ใจว่าจะแมงป่องเนี้ยจะทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ป้องกันไม่ให้นายพรานเนี่ยมายุ่งกับบริวารของนาง
สวัสดีค่ะ Naphaton Thanawacharakorn นะคะ รหัส 2210111105027 ค่ะ จะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องตำนานแห่งกลุ่มดาว นอกจากดวงดาวในระบบสุริยะและดวงดาวในจักรราศีนั้น บนท้องฟ้าอันกว้างใหญ่หาที่สุดไม่ได้นี้ ยังคงมีดวงดาวประพราวพรายอยู่เต็มท้องฟ้าไปหมด โดยดวงดาวเหล่านี้สถิตอยู่ตามวงโคจรวิถี ความสวยงามของมันทำให้เรานั้นศึกษาในเรื่องดาราศาสตร์มาอย่างช้านานนำมาใช้ในการเรียนรู้ฤดูกาลเรียนรู้ในการเดินเรือในสมัยก่อน ช่วยในการจำด้วยการผูกโยงใยดวงดาวต่างๆ เข้าด้วยกันและประดิษฐ์เป็นรูปร่าง ซึ่งตำแหน่งจุดโยงใยต่างๆ นี้ในแต่ละพื้นที่นั้นก็จะมีตำนานแตกต่างกันไป แต่ตอนนี้เราจะเน้นไปที่ตำนานในเทพกรีกที่เกี่ยวข้องกับดวงดาวต่างๆ ระบบดวงดาวนั้นเป็นที่รู้จักกันอย่างมากทั้งหมด 2 ระบบ คือระบบของปโตเลมี และระบบ IAU International Astronomical Union ในตำนานเหล่านี้นั้นเราจะมาพูดเกี่ยวกับตำนานที่ได้รับแรงบันดาลใจจากตำนานของเทพกรีก โดยใช้ระบบ IAU หรือทั้งหมด 88 ดาวนั่นเอง มาเริ่มที่กลุ่มดาวที่มีความน่าสนใจแล้วก็อยู่ด้วยกันเป็นกลุ่ม ก็คือกลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์ กลุ่มดาวสุนัขตัวเล็ก กลุ่มดาวสุนัขตัวใหญ่ แล้วก็กลุ่มดาวหญิงสาวที่มีเนื้อเรื่องหรือในตำนานนี้เกี่ยวข้องกัน แล้วก็เกิดขึ้นใกล้ๆเคียงกัน โดยเรื่องราวของกลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์เนี่ยหรือว่ากลุ่มดาวคนเลี้ยงหมี เริ่มที่ราชาที่ชื่อว่าอิคาริอัส เป็นมนุษย์คนแรกที่เทพไดโอนิซัสซึ่งเป็นเทพแห่งสุราเมลัย ให้การยอมรับว่าเขาทำไวน์ได้อร่อยมากไวน์ของเขานั้นมีฤทธิ์แรงมากจนคนทั่วไปดื่มแล้วจะกลายเป็นบ้าเป็นหลังไปเลย เมื่อคนเลี้ยงแกะได้ลองชิมสุราของอิคาริอัสแล้ว เห็นว่าเพื่อนตัวเองนั้นเป็นบ้า เลยนึกว่าอิคาริอัสนั้นวางยา จึงได้รุมสังหารอิคาริอัสจนสิ้นชีพไป เทพไดโอนิซัสจึงได้นำอิคาริอัสไปเกิดใหม่เป็นกลุ่มดาวที่ชื่อว่าโบเตสหรือว่ากลุ่มดาวคนเลี้ยงสัตว์นั่นเอง ต่อมาสุนัขของอิคาริอัสชื่อว่าเมล่าได้ไปตามอิริโกนีลูกสาวของอิคาริอัสมาดูศพพ่อของตัวเอง เมื่ออิริโกนีและก็เมล่าเห็นศพของอิคาริอัสแล้ว ก็ได้ตัดสินใจฆ่าตัวตาย เทพซุสประทับใจในความรักของทั้งคู่ จึงได้นำทั้งคู่เกิดใหม่มาเป็นกลุ่มดาว โดยอิริโกนีเกิดใหม่เป็นกลุ่มดาวราศีกันย์กลุ่มดาวหญิงพรหมจรรย์ ส่วนเมล่าเกิดใหม่เป็นกลุ่มดาวสุนัขใหญ่และสุนัขเล็กนั่นเอง
ครับ ผมนายปณวิทย์มนมาลา วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องโครงการอวกาศ โดยผมจะยกตัวอย่างมา 2 โครงการนะครับ โครงการแรกคือ Mercury Project วันเริ่มต้นโครงการวันที่ 7 ตุลาคมคริสตศักราช 1958 ผู้ก่อตั้งโครงการ Mercury T. Clint Bennett ผู้บริหารคนแรกของ National Aeronautics and Space Administration หรือที่เรียกว่าองค์การ NASA ครับ วัตถุประสงค์ของโครงการ 1. ส่งยานอวกาศที่มีมนุษย์ขึ้นไปอยู่ในอวกาศเพื่อโคจรรอบโลก 2. สำรวจความสามารถในการทำงานของนักบินในอวกาศ 3. เก็บกู้นักบินและยานอวกาศอย่างปลอดภัยเมื่อกลับมาถึงโลก โดยความหมายของชื่อโครงการนะครับ โดยยานอวกาศชื่อ Mercury Atlas 6 ทาง NASA ใช้ชื่อโครงการ Mercury มาจากชื่อในเทพของโรมัน หรือที่รู้จักกันในเทพเฮอร์มิสในตำนานเทพกรีก อีกทั้งโดยพระองค์เป็นเทพแห่งการค้า การสื่อสาร การเคลื่อนที่ และการเดินทาง ดังนั้นองค์การ NASA จึงใช้ชื่อตามความหมายนี้เป็นชื่อโครงการครับ ต่อไป Juno Project วันเริ่มต้นโครงการ 5 สิงหาคมคริสตศักราช 2011 ผู้ก่อตั้งโครงการ Juno Project ดำเนินการโดย National Aeronautics and Space Administration หรือองค์การ NASA วัตถุประสงค์ของโครงการเพื่อศึกษาองค์ประกอบของดาวพฤหัส สนามแรงโน้มถ่วง สนามแม่เหล็ก และ Magnetic Sphere ของขั้วโลก โดยความหมายของชื่อโครงการนะครับ ชื่อโครงการนั้นตั้งตามชื่อเทพปกรณัมกรีก ตามตำนานเล่าว่าเทพจูปิเตอร์ได้ซ่อนความผิดของตนไว้ใต้เมฆหมอก แต่จูโน่ชายาของจูปิเตอร์สามารถแหวกว่ายหมอกนั้นและเห็นความผิดที่แท้จริงของจูปิเตอร์ได้
สวัสดีครับ ผมนายกิตชัยอังสุจินดานะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับดาวเทียมนะครับ ดาวเทียมแรกที่เราจะพูดถึงนะครับคือดีมิเตอร์นะครับ เป็นดาวเทียมที่ ทำเกี่ยวกับแม่เหล็กนะครับ ที่คอยส่งกระแสไฟฟ้านะครับมาจากแผ่นดินไหวหรือภูเขาไฟนะครับ ซึ่งเปิดตัวเมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พศ 2547 นะครับที่ 2 ที่เราจะพูดถึงนะครับ คือดาวเทียมอาทีนานะครับ เป็นดาวเทียมที่ปล่อยช่วยในเรื่องอินเทอร์เน็ตนะครับ ช่วยในการปล่อยคลื่นนะครับ
คิดว่าคนโบราณเนี่ยมีจินตนาการที่ล้ำเลิศมาก สามารถมองเห็นรูปร่างของกลุ่มดาว สามารถโยงใยตามวิถีของกลุ่มดาวได้ แล้วก็สามารถเชื่อมโยงกลุ่มดาวต่างๆเนี่ยกับตำนานกรีกโบราณ
ต่อไปความรู้สึกของผมนะครับ หลังจากที่ผมได้ทำรายงานและนำเสนอไปนะครับ ผมรู้สึกว่ามนุษย์นั้นมีความทะเยอทะยานพยายามที่จะหาความรู้หาสิ่งที่ตัวเองไม่รู้นะครับ และรู้สึกว่าการนำชื่อเทพมาใช้เนี่ยเป็นเหมือนการเปรียบเปรยนะครับ เนื่องจากเทพแต่ละคนก็มีความสามารถต่างกัน
รู้สึกว่าคนโบราณเนี่ยเก่งมากเลยที่นำเรื่องราวแล้วก็ตำนานต่างๆเนี่ยมาเชื่อมโยงกันแล้วก็หาเหตุผลของเรื่องราวเหล่านั้น หรือว่าทำให้มันมีเหตุผลในตัวของมันเอง
เรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อของชาวกรีกในสมัยนั้น ว่าเทพและเทพีของพวกเขาเนี่ยเป็นตัวแทนของสิ่งที่ยิ่งใหญ่และมีอำนาจเหนือธรรมชาติ
สำหรับการนำเสนอวันนี้ สวัสดีครับ